ตัวนี้สงสัยกำลังตื่นนะครับผม โอ้โห น่าจะกำลังตื่นนอนนะครับผมเพื่อนเขาลงกระสอบไปหมดแล้วนะครับผมตัวนี้เพิ่งตื่นนอนนะครับผม ไปนอนต่อในคอกนะจ๊ะ ไป โอ้เยอะมึงแน่เยอะมึงแน่
เขาก็ชอบหมดแล้วบ่ได้ยินว่าเสียงหวง
โอ้ได้หลายโอ้ได้ฮอตปลาดุกกู มาแต่ถึงหมดเจ้านะ
ก็มานี่ก็ลงนี่แล้วนี่
โอ้ โหเฮาก็สิได้น้ำเขาซะบ่ โอ้โห น้ำป่ามานะครับผมตรงนี้จะเป็นน้ำตกนะครับผมตรงบริเวณนี้ โอ้ย
มันกำลังลง
อึ่งอ่าง เขาเอิญอย่างเกาะ
โพดโพดบ้านเฮานะ
เขา เอิญโพดนะครับผมเขาเอิญโพด <laughs> โอ้ตัวเล็กแหงมานเลยได้นี่
โอ้ยอย่าเอาลงโทรศัพท์มันเลยอยากอาย
เยิงมันว่าได้หลายบ่ อ๋อเต็มแล้ว โอ้โหดอีหลีมาตั้งแต่เหิงพุ่นสบ
<laughs> มาแล้วหัวขำ
มาตั้งแต่หัวขำมีแต่โพดเนาะบ่มีอึ่ง
เออ ว้าวไม่ได้พูด
โอ้เสียงกระตันก็ได้โอ้
ธรรมดาก็จะไข่ให้เบิ่ง
ไข่ให้เบิ่งหน่อยว่า ได้หลายอยู่บ่นี่
ไปอย่างกว่า
โอ้ บอกสิมาพัดโอ้ยานพาเริ่มพาดังบริมาจ้อย คนขึ้นหลังขึ้นเทิงอยู่ผัดเข้าไปสิเลอะหมด อ๋อ อึ่งอ่างอึ่งอ่าง เนี่ยโตพลึกสะบึมแท้เดี๋ยวนี้โอ้โห โอ้มีหัวกบ มีสวกบนะ
บ่มี
โอ้นี่ครับผมอึ่งอ่างนะผมอึ่งอ่างตามฤดูกาลนะฮะ <laughs> มาเอาก้อนหมูก้อนโพกแท้เดี๋ยวนี้โอ้ย มาจอบเอาอยู่นี้บ่นี่
เออ
โอ้ยันลงอยู่เนาะกะเงี้ยนนี่เนาะ
ฮะ
กะเงี้ยนยันลงอยู่เนาะ
ว่า
เฮาก็สิได้พอต้มอยู่บ่มื้ออื่นนี่ เรียบร้อยครับผม2ตัวนะครับนี่ โพดนะครับผมโพด2ตัวแย่ลงไปนะครับ แล้วก็จะมีคนกำลังตักอยู่นะครับนู่น โอ้ย งูนะครับนี่ ระวังด้วยนะครับ โอ้โหมีงูด้วย มาแล้วครับ1ตัวมาแล้วไปแล้ว เรียบร้อยครับ ที่ได้อีกตัวหนึ่ง โอ้โห โพดน้อยนะครับโพดน้อย อึ๊บ โอ้มันหมานครับผม โอ้ปลาดุกมีปลาดุกด้วยครับผมบอสมีปลานะครับนี่ มีปลาอันนี้ก็คือปลานะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยไม่ได้ครับผมโอ้ยเสียใจมากเลยปลามันขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเอาอึ่งก่อนเอาโพดก่อนนะครับผมแล้วผมค่อยจะเอาปลาดุกนะครับ โอ้โห มันต้องใช้กระต่องนะครับผมนี่กระต่องที่จะเอาปลานะครับ เอาปลาดุกหายครับผม โอ้ย ตอนแรกว่าจะเอาปลาดุกนะครับ ไม่เป็นไรเอาปลาข้อน้อยนะครับผม มันก็จะมีปลาข้อน้อย โอ้ยเมื่อกี้ถ้าผมใช้กระต่องก็คือได้แล้วนะครับผม แต่ว่ากระต่องไม่ได้นี่ก็ได้ปลาตัวเท่านี้นะครับ เราก็จะใส่ตรงนี้แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมจะเห็นอึ่ง หรือโพดนะครับหนึ่งตัว ตรงบริเวณนี้ ใช่แล้วครับผม ก็คือ ต้องเดินเบาๆนะครับถ้าไม่เดินเบาๆมันจะจมลงน้ำนะครับนี่ อึ๊บ โอ้โห ผมก็คงต้องน่าจะรอเอาปลาตรงนี้นะครับผมเพราะว่าปลามันน่าจะขึ้นมาตรงนี้โอ้ สัตว์อันตรายมากเลยครับนี่อันนี้จะเป็นขี้เข็บนะครับ ขี้เข็บนี่ โอ้โห ไม่ได้ครับไม่ได้ผมต้องรีบ เดี๋ยวมันจะไต่ เดี๋ยวต้อง รอดูปลานะครับผมปลามันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ อึ่งอ่างลงไปตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้เสียดายถ้าผมเอากระต่องใส่รอบแรกก็คือได้แล้วนะครับผม อันนี้คือผมไม่ได้ใส่กระต่องนะครับ เหมือนรู้สึกว่าจะได้ยินเสียงตรงบริเวณนี้แต่ว่ามันน่าจะจมลงน้ำแล้วนะครับผม เจออีกแล้วครับผมอีมันลีนะครับผมมันลีนี่โอ้โห เฮ้ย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 โอ้โหเกือบไม่ได้แล้วนะครับผมกลัว อยากถ่ายภาพอย่างเดียวนะครับผม ไป เดี๋ยวจะรอปลาตรงนี้นะครับผมเผื่อว่าปลาจะขึ้นมา อันนี้จะเป็นโพดนะครับผมหรืออึ่งอ่างนะครับผมมันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งแบบ มันจะตะมุตะมิมากเลยนะครับผม เอ้ยเฮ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 ้ยอย่าหลุดนะอย่าหลุด ไปไปไป เข้าคลองนะครับเข้าคลองโอ้โหหมานมากเลยครับผมวันนี้ พรานหมีหมานมากนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมน่าจะมาจอบดูอึ่ง หรือค่อนแจ้งนะผมค่อนแจ้งก็มาดูอีกรอบหนึ่งก็อาจจะได้อยู่นะครับ แล้วมันก็จะคานขึ้นมาตรงริมฝั่งนะผมปลาก็จะขึ้นมาตรงบริเวณนี้แหละครับ โห มันโคมกันอยู่นะครับนี่โอ้โห อึ่งรถ เขาเอิ้นโพดนะครับผม อี โอ้ โอ้ผมนึกว่า ไฟผมเป็นอะไรนะครับนี่ อึ๊บ จะไปไหนจ๊ะ นี่ครับผมอันนี้ก็คือมันโคมกันอยู่นะครับผม ผมไม่ได้ใช้กระต่องนะครับอันนี้ก็คือถ้าน้ำมันตื้นนะครับผมถ้าน้ำมันตื้นผมก็จะ ลงเอาเลยนะครับผมนี่ โอ้ มา ใส่ข้องครับผม โอ้ ตอนนี้ก็คือหมานอยู่นะครับผม จะเต็มข้องแล้วนะครับนี่ ขอสักเต็มข้องนี้ก็สุดยอดมากเลยนะครับผม ไป เดี๋ยวผมก็จะหา ดูอีกตรงบริเวณนี้นะครับผมว่าจะได้เพิ่มอีกสักกี่ตัวนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างจะเข้ามาเอายากหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ตรงบริเวณโคนหินนะครับผมนี่โขดหินแล้วก็อีกตัวนะครับนุ่นผมก็คง เอาตัวนี้ไปเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาเอาตัวนั้นนะครับถ้ามันไม่ไปก่อนนะครับผมโอ้โห ตัวนี้ก็คือออกเยอะมากนะครับ ไปลงไปลงไปลงไป เดี๋ยวผมจะไปเอาอีกตัวนะครับ เดี๋ยวต้องใช้กระต่องนะครับตัวนี้ น้ำน่าจะลึกผมก็ต้องใช้กระต่องหรือตาข่ายตักเอานะครับเอ้า ไปจ้อยนะครับผมโอ้ย อุตส่าห์ผมรีบมานะครับ ไปจ้อยเลย โห โอ้โหหนองนั้นเยอะมากครับผมเดี๋ยวผมจะไปเอาหนองนั้นนะครับ ตัวนี้ก็คง รอบหน้านะครับผม เดี๋ยวมันจะไม่ทันคนนะครับต้องรีบๆนะครับถ้ามันลองเยอะคนจะมานะครับผม ได้เพิ่มมาอีก3ตัว2ตัว3ตัวนะครับผมนี่ โอ้โห เฮ้ยลงไปก่อนลงไปก่อนเดี๋ยวเอาเพื่อนใหม่เข้าไปก่อน นี่ครับผมโอ้โห ตัวน่ารักตะมุตะมิเลยนะครับผม เฮ้ยนี่ แถวบ้านขาย10ตัว50ครับเฮ้ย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 10ตัว50ครับโอ้ยตัวนี้ก็จะโด่งไปแล้วโอ้ เดี๋ยวผมจะใส่กระสอบแล้วนะครับผม เพราะว่า ถ้าใส่นี่มันจะด้นขึ้นมานะครับผมใส่ข้อมันจะด้นขึ้นมาต้อง ใส่กระสอบนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่กระสอบโอ้ตัวหนึ่งมาแล้วครับผม โอ้โห ตัวนี้ลอยน้ำมาเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมก็ต้องใช้กระต่องนะครับ ถ้ามันไม่ด้นลงก่อนนะครับ โอ้โห สลืบโอ้โห เรียบร้อยจ้า นี่ครับผม เอ้ย มาลอยมาเลยเดี๋ยวจะ รอตักเอาตรงบริเวณนี้ครับผม โอ้โห มันหมานครับผมวันนี้ วิถีอีสานนะครับผมวิถีพรานหมี ถ้าอยู่ในช่วงฤดูนี้ก็จับอึ่งจับกบจับเขียดนะครับผม ตัวนะครับผมที่กำลังโคมกันอยู่นะครับที่ยังไม่ได้ลงน้ำนะครับผม นี่ ก็จะอยู่แบบนี้เลยนะครับนี่ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับนี่ มันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้หรือไม่เดี๋ยวผมขอเก็บกล้องก่อนนะครับผม เพราะว่าผมจะเอา2ตัวทีนี้ก็เป็นการเทลงใส่กระสอบนะครับผมระหว่างที่โอ้ นี่ครับระหว่างที่มันเต็มคลองเสร็จหมดแล้วก็ผมก็จะเทใส่กระสอบ มาลงไปในกระสอบเลยนะจ๊ะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย หมดแล้วยังหมดแล้ว เฮ้ยให้มันร้องในกระสอบนะครับผม นี่ครับ ผมก็จะให้มันร้องในกระสอบ ตอนนี้คือเสียงอึ่งสนั่นหวั่นไหวมากเลยครับผม โอ้โห อ้าว ผมส่องไฟมาผมเห็นแสงตาอึ่งอยู่นะครับเมื่อกี้แต่ว่ามาปุ๊บก็คือหายครับผม จริงๆคือเราต้อง ห้ามปะสายตานะครับผมถ้าปะสายตาปุ๊บ มันจะหายทันทีนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับผมก็มาตั้งแต่1 ทุ่มนะครับเป็นเวลา1 ชั่วโมงแล้วก็ได้อึ่ง ได้ประมาณ50 กว่าตัวนะครับผม วันนี้กะว่าจะเอาสัก100 ตัวก็กลับนะครับผมแต่ว่าชาวบ้านนี้ได้เป็น 400-500 ตัวนะครับผมไม่ได้ขายนะครับ ก็จะเอากลับไปกินนะครับผมกินแซ่บๆนะครับผม ชาวบ้านทางนี้ก็หากินประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ โอ้โห ร้องสนั่นหวั่นไหวมากเลยครับตอนนี้
ดูนี่นะคุณจะเข้าอ่อนนี่
เฮาเนี่ยกระสอบเขาเลยวันนี้นะ
แล้วเท่านะก็ชอบ
ยางลงไปลบมานี่เฮาก็ได้ บ่ได้ฮอดร้อยบังเศร้ากว่าโตนี่ละ
เลือกเทวดานี่นะ
บ่เลิกก็ได้
มีเพื่อนนี่
กองเฮานี่นะเด็กตัวนั้นก็ได้นี่
ว่าสามก็ดีเลย เอาตัวนั้นค่ะ เลือกเทวดาตัวนี้
เขาเอาจนหมดแล้วเฮาก็หาตะมานี่
คือกันนั่นแหละเนาะ คนมือก็มี
โอ้ยเขาเอาตั้งแต่เงี้ยพอบักตงได้บักหลายนึง เขาก็เลยเขาเอามด จากมาก็ได้ว่า <laughs> มดอะไร มันหองตามมัน หองตามป้าเหล่านี่ เขาตักเอาอะไรจากเถอะในเหล่านี่มันบอกออกมามันมีแต่หองในเหล่า
นั่งห้องจะคิดในเรา
ว่าง3-4 ตัวนี่ละ
นี่ คือพอจ้ะ
หลัวเราอันนี้นี่
พูดหรอวะ
โอ้ยเปิดทำไม
ว้าว
มาปุ๊บเราตักเอาเลย
โอ้ยกูสั่นไม่ได้ซ้ำฮะ
ได้อยู่หรือมา สิเลือกกระตันนะเป็นตัวยังเลย
ได้ นี่
ดอมไปเสร็จแล้วเนาะ
นี่ โอ้ยหยุดละ
โอ้ได้หลายกว่าเขาอีกหาตามานะ โอ้ย
นี่บ้า
พลึกโพดของอวดอวดอยู่
มาทีนี้เนาะ
แมนสบอมากี่นี่นะ
ก็ต้องยังไม่ได้ตัด
โอ้ยโคตรดอกไปหลีเอาทั้งน้ำ ไผ่เดี๋ยวนี้ เขาหาวังสมงนี่ละ หาวังสมงนี่ละเอ้าเดี๋ยวนี้แล้วนี่เขาก็ยางลงไปลงมาตัวนี้ฮัน
ชั่วโมงเลยเป็นร้อยเลย
โอ้ยบริฮอดว่างเศร้านี่เนี่ย
ไอ้โคงอีตาหาก
ว้าวย่อเจ้าจะซื้อ
อู้โทษเกิดกันนะ น้ำเข้า ฮะ กระตันได้มีไว้นะนี่กระตัน
โอ้ยอึ่งได้พ่อบท30-40 โต
ว่าง30จักฮอดจังหยัง
ไปฮิเมอร์นอนได้หลายละ
เฮ้ยมือตี3ไปลูกกาให้เขาวันนี้
โอ้ เอาไปไว้สิเลิกเงินนะหาปะนี้นะ
แล้วก็8 นาฬิกาไปดำหน้าโตอี
อ๋อโธ่ โปวดแท้ พวกเราจะบอกกล้าใส่หรือเบอร์บุตรจังสิเด้อมันหนักน้ำ
เป็นหยัง ก็ช่วยมันเข้าหรอมันเอ๊ะแล้วมัน
โอ้ยลงน้ำก็เพียงเอวเลย
อึ่งลึกมันลงเงามันเต็ม <laughs> อึ่งอยู่ลึก
ว่าสิเอาแปลวป่าเนี่ยอัน ในเหมืองในนี่แล้วนี่น้ำมันขึ้นมานี่
ในแกงนะมือกูมาเห็นเขาควายชุบเอาอยู่ได้
โอ้
จักกันไผ ยังบริอึ่งแล้วกายมาเลย
ไอออดผับเป่งน้ำไปฟังผู้รถมีดสมอยป่าเฮาก็ได้จับผมบ่ได้
เป็นน้ำไผ่
พอสิคุบเอาแล้ว
เป็นน้ำไผ่
เป่งน้ำใส่หน้า ตัวนี้มันก็ลีนะครับผมโอ้โห ลีคักลีแหน่นะครับตัวนี้ก็ได้ ตะมุตะมิมากเลยนะครับผมโอ้โห ตัวสะบึ้มสะบึ้มเลยนะครับ น้องอึ่งน่ารักไปลงไป เขียดน้อยก็ฮ้องดีขนาดครับผม เขียดมันเขาเอิญเขียดมักวีดนะครับผม อึ่งก็ยักเมดแล้วนะครับผมกับเรือประมาณน้องดำตัวสองตัวนะครับผมน้องนี่ โอ้ ตรงมนไฟเข้ามานะครับเอ็ดได้เสาใดบาทนี่ ผมยานมันไปนะครับผม โอ้โห สองตัวนะครับสองตัว โอ้โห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  โอ้โห โอ้ไป ใส่กระตองซะก่อนนะครับผม มันสิไปต้องเซฟไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่า กว่าจะได้แต่ละตัวนี้ค่อนข้างจะยากนะครับผมแต่ว่า ตรงมนป่าไปนะครับผม นี่ต้อง มนป่าฝ่าดงไป ผมก็สิ ยืนไปเอาตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ เบิ่งว่า เผื่อมันสิได้แต่ละตัวนะครับผม ยากอยู่ โอ้โห โอ้ย บ่ได้นะครับผม เสียดายได้มันคาไหมนะครับถ้าบ่คาไหมผมเสียดายอยู่ บ่เป็นหยังครับ ได้สองตัวนี้ก็พอละฮัน โอ้ยบัดสุดท้ายมันออกครับผมเหลือตัวเดียว โอ้ยผมคือสลัดน้อยแท้บัดนี้ โอ้ยจากที่ได้สองตัวนะครับผมเดี๋ยวเป็นได้ตัวเดียวบัด ไปเดี๋ยวมันสิขึ้นอีกนะครับผม โอ้โห อันนี้คือหลีอยู่ในหูนะครับผมนี่ อันนี้คือหลีในหูนะครับ โอ้ยเฮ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 ้ย ถ้าจับบระวังนี่คือไปนะครับผม มาใส่ข้องเหมือนเดิม ลงไป มันจะมีบางตัวนะครับผม โอ้บางตัวก็อยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับผมก็ต้องง้างความไปเอานะครับผมเพราะว่าตรงบริเวณอ่างนี้ก็คือลึกท่วมหัวนะครับผม ถ้าตกลงไปนี่ก็คือท่วมหัวเลยนะครับผม อันนี้สงสัยลอยมาให้จับครับผมโอ้โห มา โอ้โห หนึ่งตัวครับผมหนึ่งตัวอันนี้คือได้เพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ใส่ข้องครับผม แล้วก็หาดูอีก นะครับ ผมก็ห้อยโถงไว้นะครับแล้วก็จะมาดูตรงหนองนี้นะครับปลาก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นปลาซิวข้าวนะครับผม ตอนแรกว่าผมว่าจะเอาปลาใหญ่นะครับแต่ว่า ปลาใหญ่มัน มันไม่ขึ้นนะครับผมเพราะว่าไปละเพราะว่าน้ำมันเริ่มเบาแล้วนะครับผมมันบอกยังไงกับมันค้อยนะครับผมนี่ ใครอยากได้ปลาซิวเนี่ยมาเอารถครับผมนี่เบิกเอาปลาซิวบืนน้ำครับผมนี่ ปูไปละปู ปลาซิวเขาเอิ้นปลาซิวบืนน้ำนะครับนี่ โอ้โห ปิงคือซีแซบนะครับนี่ปลาซิวบืนน้ำมันบืนตามห้วยนะครับผม ควันกับจนออปะนะครับผมผมสเปลอึ่งตัวนั้นก่อน ครับผมอึ่งอ่างสำหรับวันนี้ก็ได้ประมาณ100 กว่าตัวนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ ผมพรานหมีนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามการรับชมมาจนจบคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยครับผมสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับเจอกัน EP หน้าครับผม ดูครับโอ้ มันด้นขึ้นมาแล้วครับผมมันด้นขึ้นจะออกแล้ว โอ้ โอ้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 จะออกไปไหนจะออกไปไหนจะออกไปไหนเข้า เหมือนเดิมนะจ๊ะเข้าเหมือนเดิม